The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เขาว่าตั้งแต่ปี 2537 ขณะนั้นอายุเพียง10 ขวบ ปัจจุบันลูกกำลังเรียนอยู่จุฬาลงกรณ์มหาลัย คณะบัญชีปี 3 ตอนปิดเทอมภาคฤดูร้อนปีที่ผ่านมา ลูกก็ได้มีโอกาสอบรมธรรมทายาทรุ่นที่ 32 ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันมีค่าไว้มากมาย เราได้ฟังคำสอนของคุณครูไม่ใหญ่มาโดยตลอดทำให้ทราบการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดีลูกจึงไม่สูบบุหรี่และก็ไม่ดื่มของมึนเมาทุกชนิด ตั้งใจรักษาศีลห้าตลอดมา แต่ลูกก็สงสารเพื่อนๆที่ยังไม่ได้มีโอกาส รู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต เขาเหล่านั้นอีกหลายๆคนยังไม่มีที่พึ่งของชีวิตเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินแก้ไขปัญหาชีวิต ของตนเองได้อย่างไร ดังเช่นเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่งของลูกครับ เพื่อนชายของลูกคนหนึ่งซึ่ง เรียนอยู่คณะบัญชีปี 3ที่จุฬาเช่นเดียวกับลูก ได้กระโดดตึกอาคารเรียนจากชั้น 4ลงมา อาการสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลใน1 ชั่วโมงต่อมา ในช่วงระยะเวลา7 วันหลังจากการเสียชีวิตได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดหลายอย่างดังนี้ หนึ่งหลังจากที่เพื่อนลูกเสียชีวิตซึ่งเป็นเวลาเช้า ตอนบ่ายมีเพื่อนลูกหลายคนสังเกตเห็นสุนัข สุนัขรู้จักไหมจ๊ะ
รู้จัก
มันไปดมในอากาศ บริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ เหมือนกับกำลังเล่นกับอะไรบางอย่างอยู่ สอง วันต่อมาเพื่อนสนิทของเพื่อนที่ตายได้เห็นชื่อ และภาพของเพื่อนที่ตายว่ากำลังเล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ เพื่อนคนนั้นเข้าใจว่าเป็นพี่ชายของเพื่อนที่ตายมาใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ จึงพิมพ์ข้อความทักทายไป แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบใดๆ ภายหลังยังทราบว่าไม่มีใครเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์เลย 3. คืนหนึ่งรปภ.ประจำตึกนั้น เห็นเหมือนมีคนมาร้องไห้อยู่ใต้ตึก แต่ไม่สามารถบอกได้ว่า เป็นใคร 4. ในเช้าวันครบรอบวันที่7หลังจากเสียชีวิต มีรุ่นน้องที่อยู่บนอาคารเรียนชั้น4เห็นคนปีนจากระเบียงตรงนั้น แล้วกระโดดลงมา จึงรีบวิ่งไปที่ระเบียง แต่ก็ไม่พบอะไร เพื่อนชายลูกคนนี้เป็นคนร่าเริงนะนิสัยดี เป็นนักกีฬาและก็เป็นนักร้องนำของวงดนตรีในคณะด้วย ในวันเกิดเหตุถึงเขาได้คุยกับเพื่อนหญิงที่ระเบียงจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ข่าวเพื่อนลูกได้ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งแทบทุกฉบับ ซึ่งเขียนไปในทิศทางที่กำลังน้อยใจจึงคิดสั้น ซึ่งความจริงแล้วไม่มีใครทราบเรื่องราวที่แท้จริง เพราะขณะเกิดเหตุเพื่อนลูกอยู่กับเพื่อนหญิงตามลำพังเท่านั้น ลูกและเพื่อนๆก็รู้สึกสะเทือนใจและก็เป็นห่วงเพื่อนคนนี้มาก เพราะลูกทราบดีว่าการฆ่าตัวตายนั้นย่อมมีทุคติเป็นที่ไป ลูกจึงตัดสินใจชักชวนเพื่อนๆรวมกันได้7 คน บวชหน้าไฟให้เขาในวันเผาซึ่งเป็นวันที่7พอดี นอกจากนี้ลูกยังได้ทำบุญเสาแก้ว300ต้นใส่ชื่อของเขาเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทด้วย ข่าวการกระโดดตึกของนิสิตนักศึกษานี้ไม่ได้มีแต่เพียงเพื่อนของลูกเท่านั้น แต่ยังมีข่าวแบบนี้อีกหลายรายในระยะเวลาไล่เลี่ยกัน เรายังอยากให้เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจเพื่อนๆนิสิตนักศึกษาทุกคนว่า ปัญหาทุกอย่างนะมีทางแก้ อย่าแก้ปัญหาด้วยการฆ่าตัวตายเพราะการฆ่าตัวตายไม่ได้ช่วยตนเองพ้นทุกข์เลย แต่กลับทำให้ตัวเองต้องทุกข์มากขึ้นไปอีกในปรโลก และญาติพี่น้องก็จะต้องเศร้าโศกเสียใจไปด้วย เกิดผลกระทบตามมามากมาย ลูกอยากจะขอเล่าเรื่องตาของลูกดังนี้ค่ะ ดังนี้ครับ ตาของลูกเป็นคนจีนมาอยู่ประเทศไทยตั้งแต่อายุ5 ขวบ คุณตาต้องอดทนต่อสู้ชีวิตตั้งแต่ยังเด็กจนกระทั่งสู่วัยหนุ่ม คุณตาก็ได้มาตั้งโรงงานทอกระสอบที่ย่านฝั่งธน ซึ่งอยู่กับใกล้ๆกับบ้านพักของคุณยายของลูก เจอนางเอกแล้ว คุณตาลูกเป็นคนหนุ่มที่ผิวขาว รูปร่างสูง จะมีสาวโรงงานมาสนใจคุณตาหลายคน แต่คุณตาก็ไม่ได้สนใจใครเลย คุณยายเองก็ได้มีโอกาสรู้จักคุณตาตอนที่คุณยายสนใจจะเรียนทอกระสอบ ก็เข้าไปถามคุณตาว่าจะสอนให้ได้ไหม คุณตาบอกโอเคยินดี ยินดีจะสอนให้ สอนไปสอนมาก็ คือ <laughs> ตอนสุดท้ายคุณยายก็ไม่ได้ไปทำงานในโรงงานกระสอบแห่งนี้ แล้วก็ไม่ได้สนิทกับคุณตาอีก ต่อมาครอบครัวของยายที่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นโดยไม่ได้บอกให้คุณตาทราบ ส่วนโรงงานทอกระสอบของคุณตาต่อมาก็เกิดไฟไหม้ คุณตาก็เลยต้องย้ายไปเช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ทราบที่อยู่ของกันและกัน หลายปีผ่านไปเรามาช่วยกันอธิษฐานนะ วันหนึ่งคุณตาก็ได้บังเอิญผ่านมาแถวบ้านใหม่ของคุณยาย โดยไม่ทราบเลยว่าคุณยายพักอยู่แถวนี้ จริงหรือเปล่า ต้องมีแผนเด็ดขาด คุณตาก็ได้พบกับน้องสาวของคุณยายซึ่งกำลังเดินเล่นอยู่แถวนั้นพอดี คุณตา จำได้แล้วรู้สึกไงต่อ ดีใจมาก บอยน้องสาวของคุณยายรีบพาไปบ้านของคุณยายทันที เรื่องอื่นไม่คิดแล้วลืมไปหมด ด้วยเหตุนี้เองทำให้คุณตาคุณยายได้มีโอกาสพบกันอีกครั้งหนึ่ง จึงสนิทกัน เพราะในที่สุดก็ แต่งงานกัน คือเนื้อคู่กันแล้วยังไงมันก็ไม่แคล้วกัน คุณตาเป็นคนดีขยันขันแข็งมีความอดทนสูง เป็นนักสู้ที่ไม่ย่อท้อชีวิตและเป็นคนไม่ติดเหล้าไม่เจ้าชู้ ทำให้ครอบครัวมีความสุขฐานะดีขึ้นตามลำดับ สามารถซื้อบ้านตัวเองและได้อยู่อย่างสุขสบาย คุณตาเป็นคนชอบทำอาหารและชอบทานส่วนขาของสัตว์ เช่นขาไก่ ขาเป็ด แล้วก็ ขาหมูถูกต้อง <laughs> มีความเชื่อแบบคนจีนชอบไหว้เจ้า แต่ก็ไม่เคยขัดการทำบุญแบบไทยของลูกหลาน คุณตาเคยมาวัดพระธรรมกายหลายครั้งในช่วงท้ายของชีวิต ท่าน ในช่วงทางชีวิตคุณตาหกล้มกระดูกต้นขาหัก ต้องผ่าตัดต่อกระดูกถึง3 ครั้ง ท่านเป็นคนที่มีความอดทนและอ่อนน้อมมากไม่เคยบ่นเรื่องความเจ็บป่วยเลย และทำตามที่คุณหมอแนะนำทุกอย่างจนหมอหลายคนต่างต้องเอ่ยปากชม แต่สุดท้ายก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีเนื่องจากอายุมากแล้วขาจึงไม่มีแรง ต่อมาคุณหมอก็ได้ตรวจพบว่าคุณตาเป็นมะเร็งที่ตับถุงลมโป่งพองและน้ำท่วมปอด แล้วเคยสูบบุหรี่ตั้งแต่อายุ20 ปี มาตัดสินใจหักดิบเลิกตอนอายุ60 ปี ในช่วงหนึ่งคุณตาป่วยคุณตาได้มีโอกาสสร้างพระธรรมกายประจำตัวอีก2 องค์ รวมกับที่เคยทำไปแล้วเป็น4 องค์ ได้ถวายพระทหารเพลและผ้าไตรแด่พระอาจารย์ซึ่งลูกมักจะนิมนต์มาที่บ้านอยู่เสมอ คุณตาป่วยหนักต้องเข้าห้อง ICU หลายครั้งซึ่งแต่ละครั้งคิดว่าจะไปไม่รอดแล้ว แต่ก็รอดกลับมาบ้านได้ทุกครั้ง ได้ทำบุญเพิ่มอีกทุกครั้ง จนกระทั่งครั้งสุดท้ายที่คุณตาเข้าห้อง ICU คุณตานอนหลับไม่รู้สึกตัวเป็นเวลาหลายวันจนกระทั่งเสียชีวิต รวมอายุได้83 ปี หลังจากคุณตาลาโลกแล้วคุณยายยังคงคิดถึงคุณตาทุกวันเลย จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ในทุกทุกเย็น หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จ จะมีภาพเทวรถลอยขึ้นบนสวรรค์ คุณยายก็จับลำนมมืออธิษฐานจิต ฝากความคิดถึง ไปถึงคุณตาทุกวันเลย ผ่านทางหน้าจอ DMC ช่องนี้ช่องเดียวเนี่ย น้องชายคุณยายซึ่งลูกเรียกว่าเหล่ากูตอนยังเป็นทารกอยู่ อายุได้2 เดือนป่วยหนักเป็นโรคหัดหลบใน ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กเป็นโรคนี้หลายคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นแล้วก็ตาย น้องชายคุณยายก็เกือบจะตายจนขนาดต้องเตรียมกล่องกระดาษมาใส่ร่างแล้ว แต่วันนั้นพอดีมีชีปะขาวผ่านมาที่บ้าน ได้ถามหาเด็กที่หัวโตๆที่กำลังป่วย พอชีปะขาวท่านเห็นหน้าน้องชายยาย ก็ ด่าทันทีเลย แล้วก็พูดว่า ไอ้นี่แหละมันมากวนทุกคืนเลย ทำให้ตูนเนี่ยนอนไม่หลับ จากนั้นชีปะขาวสั่งให้นำดอกไม้7 สีและธูป7 ดอกมาทำพิธีให้ โรคที่น้องชายยายเป็นอยู่ก็หายเป็นอัศจรรย์ ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าก่อนที่ชีปะขาวจะมาถึงบ้านน้องชายยาย ท่านได้ไปถามหาเด็กหัวโตๆจากบ้านอื่น แต่เมื่อชาวบ้านอุ้มลูกหลานตนออกมาให้ดูท่านก็บอกว่า หัวยังไม่โต แล้วก็เดินตามหาไปเรื่อยๆอีกหลายบ้าน จนกระทั่งมาถึงบ้านน้องชายยาย ท่านก็บอกนี่แหละหัวโตใช่แล้ว แล้วก็รักษาให้ หลังจากชาวบ้านเห็นว่าชีปะขาวรักษาโรคของน้องชายยายให้หายได้ จึงมาขอร้องให้ท่าน <laughs> ช่วยรักษาลูกหลานตนบ้าง แต่ชีปะขาวก็ไม่ได้รักษาให้ใครเลย และก่อนที่จะจากไปของป้าของยายก็อยากจะให้เงินทองเพื่อเป็นค่ารักษาท่านก็ไม่รับ พ่อของยายจึงบริจาคผ้าสีขาวยาวหลายเมตรให้ท่านไว้เอาไว้ใช้ เนื่องจากที่บ้านเปิดเป็นร้านขายผ้าอยู่แล้ว อีกเหตุการณ์หนึ่งน้องชายยายซึ่งไม่คาดคิดมาก่อนเลยก็คือ เช้าวันหนึ่งน้องชายยายขี่จักรยานไปตลาดตามปกติ พอขากลับมาถึงหน้าประตูบ้าน มีคนขี่มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งผ่านมาแล้วก็หยุดถามทางกับน้องชายยาย น้อง <laughs> ชายยายจึงคุยด้วย ตามทันไม่ใช่อ่านเร็วขนาดนี้ ทันใดนั้นเองชายคนนั้นก็ชัก <laughs> ปืนออกมาจี้ บังคับให้ถอดสร้อยทองคำ พร้อมกับพระเลี่ยมทองซึ่งมีอยู่เต็มคอ น้องชายยายจึงจำใจถอดให้ สิ่งที่น้องชายเสียดายมากที่สุดก็คือ เสียดายพระมากกว่าเสียดายสร้อยทองคำ เพราะน้องชายยายเป็นนักสะสมพระ พระแต่ละองค์นั้นหายากมาก โจรไอ้ที่มาจี้ก็ต้องการพระนั่นแหละ ปัจจุบันน้องชายยายเป็นอัมพาตเนื่องจากเส้นเลือดฝอยในสมองแตก ต้องนอนบนเตียงช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้มาเป็นเวลา10 ปีแล้ว โอ้อัมพาต10 ปี เหตุเกิดในคืนวันหนึ่ง หลังจากที่น้องชายยายอาบน้ำเสร็จกำลังจะเข้านอน ก็เกิดหมดสติล้มลงหัวไปกระแทกกับขอบเตียง แล้วก็แน่นิ่งไป ภรรยาน้องชายยายจึงรีบนำส่งโรงพยาบาล หมอก็ได้วินิจฉัยว่าเส้นเลือดฝอยในสมองแตก เนื่องจากความดันโลหิตสูง เป็นผลทำให้ร่างกายเป็นอัมพาตไปครึ่งซีก น้องชายยายรู้สึกทุกข์ใจและหมดหวังในชีวิตอย่างมาก มาจนถึงทุกวันนี้เลย คำถามก่อนที่เพื่อนลูกจะกระโดดตึกลงมาเขาคิดอย่างไร เอ้าเขาก็คิดกระโดดตึก <laughs> และเมื่อละโลกแล้วเขารู้สึกอย่างไร และมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง บุญที่เพื่อนๆทั้ง7 คนบวชหน้าไฟให้ รวมถึงบุญที่ลูกได้ถวายเสาแก้วด้วยช่วยเขาได้อย่างไรบ้างครับ ปัจจุบันเขาอยู่ที่ไหน และมีข้อความอะไรฝากไปถึงครอบครัวและเพื่อนๆบ้างครับ เหตุการณ์ประหลาดต่างๆที่หลายคนได้พบคือ สุนัขไปดมอากาศบริเวณที่เกิดเหตุ คอมพิวเตอร์ปรากฏชื่อของเพื่อนที่ตายทั้งๆที่ไม่มีใครใช้เครื่องคอมพิวเตอร์รปภ.เห็นคนมาร้องไห้อยู่ใต้ตึก เรือน้อยเห็นคนปีนระเบียงจะกระโดดตึกเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ คุณตากับคุณยายของลูกจากกันไปแล้วแต่ก็ได้กลับมาพบกันโดยบังเอิญอีกครั้ง จนกระทั่งได้แต่งงานกันเป็นเพราะเหตุใดครับ การที่คุณตาต้องถูกผ่าตัดไส้เลื่อนตัดต่อมลูกหมาก ผ่าตัดกระดูกหลายครั้ง รวมถึงโรคแทรกซ้อนต่างๆเกิดจากกรรมอะไรครับ ก่อนเสียชีวิตคุณตานอนหลับไม่ได้สติ คุณตาจะรู้ตัวก่อนตายและมีความนึกคิดอะไรบ้างหรือไม่ครับ ขณะนี้คุณตาอยู่ที่ไหนครับ และมีข้อความอะไรฝากมาถึงครอบครัวบ้างครับ การทำบุญสร้างพระธรรมกายประจำตัว2 องค์ให้ คุณตาขณะป่วย โดยคุณตาเป็นผู้ถวายพระอาจารย์เองและบุญที่สร้างพระธรรมกายประจำตัวอีก1 องค์ และสร้างเสาแก้วให้คุณตาหลังจากที่ละโลกไปแล้ว3 วัน ช่วยคุณตาได้อย่างไรบ้างครับ ชีพขาวที่มาช่วยน้องชายคุณยายตอนเด็กๆเป็นใครและมีความเกี่ยวข้อง กับน้องชายคุณยายอย่างไรบ้างครับ บุพกรรมใดทำให้น้องชายคุณยายต้องถูกโจรจี้ชิงสร้อยคอและพระไป ลูกจะบอกน้องชายคุณยายรวมถึงผู้ป่วยคนอื่นๆอย่างไรครับ เพื่อให้เขารู้สึก alert มีกำลังใจที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไป หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ
ี
เพื่อนกระโดดตึกตายเพราะ ประชดแฟน ในปัจจุบันเนี่ย กอบกับเคยมีวิบากกรรมฆ่าตัวตาย เพราะความรักมาในอดีตชาติแล้ว แต่ในชาตินั้นกระโดดเหวแทนกระโดดตึก ทำซ้ำเดิมต่างแต่เปลี่ยนสถานที่ใหม่เท่านั้นจ้ะ คือผังฆ่าตัวตายนั้นเนี่ยมันติดตัวมา ตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วันแถวตึกบริเวณที่เกิดเหตุ ได้พยายามที่จะสื่อสารกับทุกคน แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่อง ระหว่างช่วงนั้นก็เดินไปมาจ้ะ เมื่อครบ7 วันก็มีเจ้าหน้าที่มารับตัวไปยมโลก แล้วก็ถูกพิพากษาให้โดดลงไปในเหวจนตาย แล้วก็แวบเกิดขึ้นมาใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกข์ทรมานมากจ้ะ ฆ่าตัวตายก็ไปโดดเหวตาย ในยมโลก ได้รับบุญที่ทุกคนทำบุญทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจ้ะ เขารู้ว่าเขาใกล้จะพ้นกรรมแล้ว เพราะบุญบวชของเพื่อนและครอบครัวที่ทำบุญอุทิศไปให้จ้ะ เนี่ยตอนนี้เจ้าตัวเขารู้แล้วเนี่ยว่าเขาใกล้จะพ้นกรรม เจ้าตัวก็รู้เพราะบุญมันแวบความสว่างมันแวบไป เหตุการณ์ประหลาดประหลาดที่เกิดขึ้นและหลายๆคนพบ เช่นสุนัขไปดมอากาศในที่ที่เกิดเหตุ คอมพิวเตอร์ปรากฏชื่อของเพื่อนที่ตายทั้งๆที่ไม่มีใครไปใช้คอมพิวเตอร์เลย รปภ.ไม่เห็นคนร้องไห้ที่ใต้ตึก รุ่นน้องเห็นคนปีนระเบียงจะโดดตึกอีกนั้น ก็เป็นเรื่อง ไม่จริงจ้ะ เพราะจิตของผู้โดดตึกเนี่ยเขาอ่อน เศร้าหมองด้วยการกระทำของตนเอง จึงไม่อาจปรากฏตัวให้ใครเห็นได้ เป็นแค่เพียงอุปทานคนที่อยู่บริเวณนั้น เพราะเป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนขวัญ ดังนั้นอะไรนิดๆหน่อยๆมักจะผูกโยงในสิ่งที่ตัวสัมผัสกับเรื่องของการโดดตึกตาย คือจะขึ้นต้นเดือนอะไรก็แล้วแต่ก็ มาผูกโยงกับเพื่อนที่โดดตึกตาย คุณตาคุณยายจากกันไปแล้วแต่กลับมาพบกัน ในภายหลังอีกเป็นเหตุให้ได้แต่งงานกันนั้นเพราะ บุญที่เคยทำร่วมกันมา ในบุพเพสันนิวาสนะจ๊ะ อีกทั้งเคยเป็นสามีภรรยาร่วมกันมาในอดีตกับความเกื้อกูลกันในปัจจุบันด้วยจ้ะ คุณตาถูกผ่าตัดไส้เลื่อนตัดต่อมลูกหมากผ่าตัดกระดูกหลายครั้ง รวมทั้งโรคแทรกซ้อนต่างๆเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตเป็นหลัก ในสมัยที่เกิดในสังคมเกษตรกรรมหลายหลายครั้งหลายๆชาติ มารวมส่งผลจ้ะ ก่อนเสียชีวิตคุณตานอนหลับไม่ได้สติก็เหมือนคนนอนหลับในภวังค์แต่จิตก็ผ่องใสนะจ๊ะ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นทองมีความสุขมากหน้าตาหนุ่มเฟี้ยว หล่อทีเดียว นั่งยิ้มแย้มแจ่มใสและได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้จ้า ได้มีความเชื่อในเรื่องบุญอย่างเต็มที่แล้วเพราะกำลังได้เสวยผลจากบุญที่ได้ทำเอาไว้ตอนเป็นมนุษย์จ้า การสร้างพระธรรมกายประจำตัว2 องค์ให้คุณตาขณะท่านป่วยโดยคุณตาเป็นผู้ถวายพระอาจารย์เอง รวมทั้งบุญที่สร้างองค์พระธรรมกายประจำตัวอีก1 องค์และสร้างเสาแก้ว ให้คุณตาภายหลังท่านละโลกได้3 วันนั้น ก็ทำให้ท่านไปสว่างได้มาเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานทองขนาดปานกลางและมีความสุขดังกล่าวนั่นแหละจ้า ชีพขาวที่มาช่วยน้องชายยายตอนเด็กนั้นก็คือนักบวชประเภทหนึ่ง ที่รักการเจริญสมาธิภาวนา เป็นมนุษย์อย่างพวกเรานี่แหละ แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นผู้สำเร็จจ้ะ ท่านเคยเป็นอดีตอาจารย์เก่าของน้องชายยาย และเคยถูกยกให้เป็นลูกท่านมาหลายชาติ ยกลูกให้ ท่าน จึงทำให้ไปปรากฏในสมาธิของท่าน โดยบุญที่ต่อเนื่องกันจ้ะ คือหลายๆชาติที่ยกให้ไปเป็นลูกท่านเนี่ย มันก็เลยมีบุญเนื่องกันท่านท่านก็เอ็นดูรักและเอ็นดูเป็นพิเศษเลยมันจะผูกพันอ่ะ แล้วท่านก็ไม่รักษาใครเลยเห็นไหมจ๊ะ ต้องมีบุญเนื่องกันนะ นี่สำคัญตรงนี้ น้องชายยายถูกโจรจี้ชิงสร้อยคอและพระไปเพราะ กรรมในอดีตตอนเป็นวัยรุ่น ได้เคยขโมยเงินพ่อแม่ไปซื้อขนมกิน ไอ้นำไปซื้อขนมกินทำไมว่าแต่ว่านำไปเล่นการพนันด้วยหลายครั้งนั่นแหละมาส่งผลทำให้สมบัตินี้มีเชื้อวิบัติติดตัวมา ที่เป็นหลักก็คือการพนันเนี่ย ลูกจะต้องแนะนำน้องชายคุณยายและผู้ป่วยคนอื่นๆคือ บอกให้ทุกคนได้รับทราบความเป็นจริงของชีวิตว่า เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดาของสังขาร และเรามีวิบากกรรมเป็นของตนเองเมื่อกรรมส่งผลก็เป็นดังนี้ ดังนั้นอย่าได้ทุกข์ใจไปเลย ร่างกายเราก็ปล่อยคุณหมอรักษาไป แต่ตัวเราต้องรักษาใจโดยการตรึกระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมา แล้วก็เจริญภาวนาหาที่พึ่งภายในให้พบ จะได้มีความสุขในปัจจุบันและพร้อมเสมอ ที่จะเผชิญในทุกๆสถานการณ์จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ อธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.